สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้มากันในเช้าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปกันในเรื่องของนายกเศรษฐาตอบชัดแล้วดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทใช้ในร้านสะดวกซื้อได้ไหมก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้ถามว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลจะแจกให้เนี่ยนะครับใช้กับร้านสะดวกซื้อได้หรือไม่นะครับต้องตอบอย่างนี้นะครับไปดูในเกณฑ์กันก่อนนะครับว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่จะแจกให้ จะให้สำหรับคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทเงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาทเท่านั้นและการรับสิทธิ์นะครับจะต้องใช้อยู่ในพื้นที่ตามอำเภอที่อยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้นนะครับทีนี้หลายคนก็ยังสงสัยว่าเกณฑ์ตรงเงื่อนไขตรงที่บอกว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้กับทุกร้านค้านะครับอาทิเช่นร้านโชห่วยร้านค้ารถเข็นทั่วไปหรือร้านค้าที่อยู่บนแอปพลิเคชันเป๋าตังทั้งหมดนะครับและสามารถใช้กับร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือห้างสรรพสินค้าได้นะครับอันนี้ตอบชัดๆเลยนะครับว่า สามารถใช้ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่น อีเลฟเว่น หรือห้างสรรพสินค้าได้นะครับอย่างเช่นแถวบ้านเรามีโรบินสันแถวบ้านเราอาจจะมีเซ็นทรัลแถวบ้านเราอาจจะมีวัตสันนะครับหรือมี ซี เจ Express อะไรพวกนี้นะครับที่เป็น ร้านค้าซูเปอร์สโตร์หรือร้านขายส่งอะไรต่างๆที่เป็นข้าวของนะครับเครื่องอุปโภคและบริโภคนะครับเครื่องอุปโภคก็คืออาหารการกินนะครับแล้วก็เครื่องใช้นั่นเองนะครับตรงนี้สามารถใช้ซื้อได้กับทุกร้านค้านะครับทีนี้ถามว่าร้านที่เป็นดังเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขายังระบุอีกนะครับว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับไม่จำเป็นไม่จำกัดนะครับอยู่แต่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับร้านค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็สามารถเข้าร่วมกับโครงการนี้ได้นะครับแค่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับถ้าอยากทราบว่าวิธีการลงทะเบียนสำหรับร้านค้าเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังนะครับในคลิปที่อยู่ในช่องของนายเอกเนี่ยได้เช่นกันนะครับนายเอกได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วว่าในเรื่องของร้านค้า จะมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปจับมือทำสอนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถกดติดตามนายเอกเอาไว้ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะต้องมีการสมัครลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับและร้านค้าที่อยากจะเอาเงินไปขึ้นนะครับ ต้องมีข้อแม้ว่าถ้าอยากจะขึ้นเงินเป็นเงินสดจะต้องเข้าในระบบภาษีเท่านั้นแต่ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีอาจจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับที่ รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็สามารถนำเงินที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเอาไปใช้จ่ายต่อต่อกันไปได้นะครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับรัฐบาลกำหนดมาแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้ร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยนะครับเอาไปแลกเงินเป็นเงินบาทได้นั่นเองเพราะว่าจะได้มีการเก็บภาษีนะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องการนำเงินออกมาจากระบบนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าไทม์ไลน์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการเริ่มใช้ได้เดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับการลงทะเบียนก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมปีหกเจ็ดนั่นเองทีนี้ก็ต้องรอระยะเวลานะครับในการตีความของกฤษฎีกาและนำเข้าสู่สภาในช่วงต้นปีหกเจ็ดเพื่อจัดเตรียมงบประมาณและกำหนดให้ประชาชนนะครับลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในครั้งแรกนะครับภายในระยะเวลาหกเดือนเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อนะครับเรื่องนี้อีกยาวเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับนายกก็มั่นใจมากๆนะครับว่าคะแนนเสียงที่ทางสภานะครับจะลงโหวตให้นะครับให้นโยบายนี้โครงการนี้เดินหน้าได้เนี่ยมั่นใจแน่นอนสามร้อยยี่สิบเสียงผ่านอย่างแน่นอนในช่วงมกราและก็กุมภาที่จะใกล้เข้ามาถึงนี้ประชาชนและพวกเรานะครับทั่วไปเลยผมเองนายเอกเองก็จะติดตามข่าวสารในเรื่องนี้ให้กับทุกท่านนะครับอย่างไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียวถ้าชื่นชอบนะครับคลิปข่าวสารแบบนี้นะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันเอาไว้ได้คิดเห็นอย่างไรมีความคิดที่แตกต่างกันอย่างไรก็สามารถทิ้งข้อความเอาไว้ได้เลยนะครับนายเอกจะกลับเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ